โอเค กราบสวัสดีเนาะทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ลงคลิปสักหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่าเสียงพี่อาจจะ เบาๆหน่อยเนาะเพราะว่ายังไม่หายดีนะครับ ก็ วันนี้ก็มาอยู่กับแบบ Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยเนาะ ซึ่ง Vanguard เนี่ยได้ทำการปล่อย trailer ออกมาแล้วนะครับเป็น trailer อัปเดต4เนาะ เดี๋ยวพี่เปิดวิดีโอให้ดูไปด้วยเลย นะจ๊ะ <coughs> ซึ่งอัปเดต 4 ของ Anime Vanguard นะครับมัน ก็เป็นในเรื่อง Beast เทพมรณะเนาะซึ่ง ตัวละครที่พี่ดูจาก trailer เนี่ยมันก็ มีหลายตัวเลยนะครับสำหรับอัปเดตใหญ่ 4.0 ของ Vanguard เนาะ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้เตรียมเพชรไว้ในการสุ่มเนี่ยพี่ก็แนะนำให้ไปรีบฟาร์มไว้นะครับเพราะว่าอัปเดตใหญ่เนี่ย มันจะต้องมี การใช้เพชรในการสุ่มแน่นอนนะครับ มันต้องมีตัวละครจากตู้นะครับแล้วก็มีตัวละคร secret ด้วยเนาะแล้วก็เท่าที่พี่ดูนะครับมันก็จะมีตัวปู่ยามะเนาะซึ่งปู่ยามะเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็น meta ไฟตัวใหม่นั่นแหละครับอันนี้พี่แค่เดาเอาเฉยๆนะแล้วก็ มีตัวอิจิโกะก็เป็น ร่างบางไคในร่างใหม่เลยนะครับแล้วคุณโยโรอิจิก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนตี stun เนาะ <coughs> โอเคก็เดี๋ยว พี่ให้น้องๆดู trailer เองแล้วกันนะครับส่วนเรื่องวันอัปเดตเนี่ยทางในคลิปเขายังไม่ได้บอกเนาะว่าจะอัปเดตวันไหนนะครับแต่ว่า มีโอกาสเป็นไปได้สูงเนาะที่จะอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็น วันต่อๆไปไม่เกินวันที่1มีนาเนาะระหว่าง วันที่24ของเราเนี่ยหรือข้ามไปวันที่1มีนาเนี่ยอยู่ในช่วงนี้นะครับ จะอัปเดตวันไหนก็อยู่ที่ทาง Developer เขาจะอัปเดตเนาะ ซึ่งในวิดีโอเนี่ยเขายังไม่ได้บอกนะครับเขามาเป็นปล่อยแค่ trailer แล้วก็ ให้เราดูตัวละครดูด่านต่างๆนานาเนาะซึ่งตัวละคร secret จะเป็นตัวอะไรเราก็ต้องไปลุ้นกันเอานะครับ โอเค ก็น้องๆก็ดูตาม trailer ตามวิดีโอที่พี่เปิดให้กันแล้วกันนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนเกมอัปเดตเนาะเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอไป รักษาตัวก่อนนะครับไปเจอกันครับน้องๆ โอเค พี่เปิดเสียงให้สักนิดนึงแล้วกันเนาะมันจะได้ดูไม่เงียบ
Because I miss you all the time.
ประมาณนี้นะครับ แต่จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะ ถ้าโดนเดี๋ยวพี่ค่อยลบคลิปเอาก็แล้วกันนะครับ
Feel like you didn't want yourself to know and let yourself go. You know you didn't lose your self-control.